หุ่นยนต์นักบัญชีมันคืออะไร มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ทำงานแทนนักบัญชี ถ้าเราได้เรียนรู้และได้ศึกษาและได้เข้าใจมัน เราจะรู้ว่ามันจะไป apply ใช้กับงานในเรื่องของบัญชีได้ จริงๆ ไม่ใช่เป็นเรื่องของนักบัญชีอย่างเดียวนะ งานบริหารทั้งหมดที่ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มันก็จะสามารถที่เอาตัวนี้ช่วยทำแทนคนที่เราทำงานอยู่ได้ ในหลักสูตรนี้จะครอบคลุมไปทั้ง soft skill และตัว hard skill ในเรื่องของซอฟต์แวร์บางตัวที่จะช่วยในการทำงานได้ อันนี้เป็นหลักสูตรที่ดีมากๆ แล้วก็คงหาที่ไหนไม่ได้แล้ว โลกยุคดิจิตอลเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์หรือการจัดการสมัยใหม่มาตอบโจทย์ในเชิงของธุรกิจเป็นจำนวนมากนะฮะถ้าเราได้เรียนรู้และได้ศึกษาและได้เข้าใจมัน เราจะรู้ว่ามันจะไป apply ใช้กับงานในเรื่องของบัญชีได้ หัวข้อ RPA นะฮะถ้าท่านไหนยังไม่เคยเข้ามาเลย ก็จะต้องสงสัยว่าไอ้หุ่นยนต์นักบัญชีมันคืออะไร อาจจะคิดว่าเป็นหุ่นยนต์มาทำหน้าที่ในการคลิกเมาส์ทำหน้าที่บนคีย์บอร์ด หรือว่าอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่ มันจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่เหมือนหุ่นยนต์ ที่เรียกว่า RPA Robotic Process Automation มันเป็นระบบการทำงานที่ทำหน้าที่แทนคน ใครก็ได้ที่ทำงานอยู่บนคอมพิวเตอร์เนี่ย เราสามารถที่จะเขียนซอฟต์แวร์ให้มันทำงานอัตโนมัติ โดยที่เราบอกว่าเราจะทำอะไรอย่างไร จะให้เขาตัดสินใจอย่างไรเนี่ย เราเซตให้เขาดูเขียน process ให้เขาดูว่าทำอย่างนี้ เขาก็จะทำ process พวกนี้ได้อย่าง จริงๆ ไม่ใช่เป็นเรื่องของนักบัญชีอย่างเดียวนะ งานบริหารทั้งหมดที่ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วเราต้องทำงานอะไรที่ซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย มันก็จะสามารถที่เอาตัวนี้ช่วยทำแทนคนที่เราทำงานอยู่ได้ RPA หุ่นยนต์นักบัญชี เป็นการ apply ใช้แอปพลิเคชันสมัยใหม่ ก็จะเหมือนกับเป็น AI ตัวเริ่มต้นนะฮะเขาก็จะเริ่มต้นด้วยการทำงานอัตโนมัติ บอกให้ทำอะไรเขาจะทำตาม เวลา apply กับงานบัญชีจริงๆเนี่ยเราใช้ automation อย่างเงี้ยมาใช้ทำงานแทนคน มันจะเป็นอย่างไร ในหัวข้อนี้จะมีตัวอย่างให้เห็นว่า process เนี้ยมันทำงานอย่างไร เป็นตัวอย่างที่สามารถจับต้องได้ RPA อย่างที่ผมเรียนว่ามันเป็นเครื่องมือที่ใช้ทำงานแทนนักบัญชี เพราะงั้นความพิเศษของมันคือว่าเราจะต้องเรียนรู้วิธีการที่จะให้ RPA เนี่ยปฏิบัติงานแทนเราได้ โดยที่เราจะต้องใส่ logic ให้มัน มันก็จะคิดแล้วมันก็จะทำตามในสิ่งที่เราต้องการ เพราะเราทำงานเนี่ยเราทำงานบน logic เพราะการเป็นนักบัญชีเนี่ยมันจะมีหลักเกณฑ์ในการทำงานที่ชัดเจน เพราะงั้นมันก็จะสอดคล้องกับ RPA ที่เราจะมาช่วยในการทำงานได้ครับ เราจะได้หลักคิด ถ้าเรารู้ว่าเรามีซอฟต์แวร์เนี่ย เราต้องเข้าใจในการที่เราจะออกแบบให้ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันทำงานแทนเราได้ไง การที่ได้ถอด process ความคิดของเราในการตัดสินใจออกมา เหมือนกับทำคู่มือ แล้วก็ให้ RPA มันทำงานแทน อันนี้แหละครับ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสม แล้วก็เป็นเรื่องพิเศษสำหรับที่เราจะเรียนรู้โปรแกรม RPA ครับ RPA หัวข้อที่ผมบรรยายมันแค่เป็นส่วนหนึ่ง แต่ในหลักสูตรนี้มันจะมีซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลอีกหลายตัว ผมยกตัวอย่างอย่างบล็อกเชนเอ่ย หรือเรื่อง Machine Learning เอ่ย ในหลักสูตรนี้จะครอบคลุมไปทั้ง Soft Skill และตัว Hard Skill ในเรื่องของซอฟต์แวร์บางตัวที่จะช่วยในการทำงานได้ อย่างในหัวข้อ RPA ก็เป็นหนึ่งในซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับยุคดิจิตอลที่นักบัญชีสามารถเอาไปใช้งานได้ มันจะรวมอยู่ในชุดนี้เลย พูดง่ายเราเห็นภาพตั้งแต่ต้นจนจบ โดยที่ไม่ต้องไปหาดูที่ไหนได้อีกแล้วนะฮะ ถ้าเป็นหนังสือเขาเรียกว่ารวมเล่ม ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะฮะที่ได้รับชมอยู่นี่ผมคิดว่าอันนี้เป็นหลักสูตรที่ดีมากๆ แล้วก็คงหาที่ไหนไม่ได้แล้ว